ไม่ต้องกลัว และท่านชำนาญ ไปได้ด้วย
ช่วยกันนะครับ พอนาค
หลวงพ่อพิโยก็บอกลูกน้องล้างตรงนี้หลวงพ่อ
เสร็จแล้ว ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยไล่นาคเลยนะ
ค้างไว้นะครับ
ไม่หมดมุมนี้อีก
โอเคครับ โอเคครับขออนุญาตพนมมือหนึ่งลูกครับพนมมือครับพนมมือสวยๆแตะแต้มหน้าอกนะครับ มองไปที่ข้างหน้านะครับ
ถวายทำบุญ ครับในโอกาสบวชพระในปีนี้ พระครูขอไม่ใช่ครู ไปเลยถือพานโปรยทานนะสามช่อง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะเมภันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทามิ สัพพัง อาปาลทัง ธรรมะธเมภันเต
คุณแม่ ระผมชน สิบมือผมเลือทนไปขอดิ้นรนให้คนเคยลูก อยากพาแม่พ่อเที่ยวบาจรไปขออ้อนวอนจะขอทองสิง หากไม่เคยคงไม่พบคิดนะคงจำแต่ยิงเพราะถูกคิดถึง หมดวันทางแม่ยายยังอยู่ ให้น่าดูต้อง ให้อยู่คงสบายอย่าเกิดไม้มาให้ถึงหลอกให้อยู่คงแต่นี้เศรษฐีเขามากระดอกตัวกระดังหน้า ไอ้เป็นของไอ้เธอ
ร้อยไปด้วยดีนะ
เข้าไปนั่ง
มีอะไรที่มันอาจจะ
แม่มา
ขาดตกบกพร่องไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่างานบุญงานบุญนะ
มาเฮ้ย แบ่ง
เอาไปพักผ่อนไปรับประทานอาหารดื่มน้ำนะครับ เรายังมีบริการอยู่
เอาศีลก่อน เอาศีลห้าก่อนเดี๋ยวศีล10ถ้าไม่เหนื่อยจะกลับเข้ามาอีก
แขนขวา แล้วก็พนมมือไว้ประคองไว้ เลี่ยงออกมาทางขวามือใครทางซ้ายมือเลี่ยงออกมาไปลูกโป่งหลังพระประธาน เข้ามาทีละคนทีละคน แขนขวาเอาศีรษะลอดเข้าไปอภิวาทอัญชลีประคองก่อนตั้งกายให้ตรงวันทา แล้วก็อภิวาท กลับที่อัญชลี วันทา อภิวาทตั้งกายให้ตรง ตั้งใจเปล่งวาจาขอสรณะและศีล อ้าว แล้วเมื่อกี้ถามว่าครบหรือยัง
สวยโอ้โห อ่ะโอเคไป อุ้มเลยนะอุ้ม ผ้าเข้าไปด้วยอุ้มบาตรด้วยอุ้มบาตร อุ้มบาตรอุ้มบาตรเข้าเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวก่อนนะอาบโยม ไปเข้าเลยเข้าเลยไปหาเอ้ยอุ้มน้ำอาบาตรในผ้าเราเป็นสามเณรแล้ว อายมไม้ใบหนึ่ง มาท่านลองมา
อ่ะเดี๋ยวหลบข้างหลังนะ
ไอ้สามเณรลอง
วางบนผ้าครับคุณแม่วางบนผ้าเลย
อาไปกำนั
อ่ะหลบหลบนิดนึงหลบป่านิดนึงครับพี่
นคู่นี้ ไปเลยสองคนพ่อลูก
เอาพี่เอาก่อนเลย ยังมองกล้องข้างหน้านะครับมองกล้องข้างหน้า
กดไลค์เหรอพี่ดาวเอาดิ
โอ้โหลงต่ำหน่อยได้ป่ะ
ใส่ย่ามนะใส่ย่ามใส่บาตรได้ก็ใส่
ขอโทษนะลูกพี่
โยมอริยะ ถวายพระลูกชาย
แต่กล้องนิดนึง
ล้าน
แก้วมา
ฝาบาทเลย
แก้วมาใส่ในย่ามเลยก็ได้ใส่ในบาตรก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเลยครับ
เปิดฝาบาทเปิดฝาบาทครับใส่บาตรใส่บาตร ใส่บาตร แล้วใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรเจ้าวัดลืมมาบาตรมา ไปเลยพี่ ออกนิดนึงครับออกนิดเดี๋ยวต่องั้นนะครับ
เดินเลยครับ เอาละพี่เล็ก เอาไว้ โอ้ยตาลปัดบางหน้าโอเคได้อยู่
วันนี้
เห็นลูก
วัดบางพลีใหญ่กลาง
เจริญเติบโตพ่อแม่ก็ปลื้มใจดีใจ
ร่วมด้วยประชาชน
อุ้มนางเดียวพักรักไปโยมในโลกนี้ใครจะรักเราจริงไม่มีนะไม่มีนอกจากพ่อแม่ของเรา
เป็นจำนวนมาก ได้ทำการมาแห่แหนพ่อนาค
หนุ่มสาวเพื่อนฝูงรักเราชั่วครู่เวลา
ที่มีโครงการบวช
แต่พ่อแม่เรารักชั่วตลอดชีวิต
ถวายเป็นพระราชกุศล
อุ้มนางเห็นพักทั้งโยมห่วงไม่เลิกใครจะห่วงเราไม่มีใครในโลกนี้มีพ่อแม่ห่วงเราเบิกไม่คิดธนาคารเราต้องเบิกฝากนะ
สมเด็จพระเทพของเรา ท่านทรงมีพระชน 70 พรรษา วัดบางพลีใหญ่กลางนั้นได้บวชมาเป็นประจำร่วม
ที่เบิกได้เรามีเงินในฝากเบิกได้แต่พ่อแม่มารดาของเราเนี่ย
20 ปีแล้วนะครับ
เราต้องการขอเงินพ่อแม่มารดาบิดาพ่อแม่ให้เราไม่เคยฝากเลย
20 ปี และปีนี้ถือว่าเป็น
เบิกไปคิดผิดไปแจ้ง
วาระสำคัญคือ
คนอื่นนี่ยังไม่ผิดยังจำได้เป็นปีสายแต่ทั้งทีแต่พ่อแม่มารดาเราที่ท่านลูกคนไหนทำท่านเจ็บกายทับใจพ่อแม่ก็ไม่ถือโทษโกรธและอภัยเนี่ย
ท่านนายอำเภอบางพลี บวชด้วย ตามด้วย คหบดี เศรษฐี
อุ้มไม่นางเลยพับทั้งไปโยงหวยเลิกเบิกที่เป็นแค่
ข้าราชการ ประชาชนทั่วๆไป
ตายแทนลูกได้ในโลกนี้ใครจะตายแทนเรานอกจากมารดาบิดาเพราะในส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราได้คร่าวๆย่อๆเขามาของ
จำนวน 19 นาค นะครับ 19 นาคซึ่งขณะนี้ ได้แห่แหน
พระเจ้าและความมาของเป็นมารดาบิดา
กำลังจะบวชเป็นสามเณรโดยมีพระอุปัชฌาย์
เนี่ยผู้เป็นมารดาบิดาเนี่ยเป็นยอดเป็นประธงของลูกเพราะอะไรท่านมีเมตตาคนนั้นมีความเมตตา
พระธรรมสุธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะ
เนี่ย
ภาคหนึ่ง
นี่ส่วนหนึ่งที่เราบวชนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นพระอุปัชฌาย์
เนี่ยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะแต่ว่าการบวชทำให้การศึกษาเราเรียนปฏิบัติความดีมารู้ความดีทั่ว
พี่น้องประชาชน มาแห่วันนี้ เดินรอบโบสถ์ไม่ได้เพราะว่าเยอะมากจริงๆนะครับ
รู้ว่าความมาของพระพุทธเจ้าเลยแต่ว่าถ้าบวชแต่ทำนั้นทดแทนทำไม่ได้
ประชาชนมาเยอะมาก ก็เกิดความศรัทธา
ชาตินี้ชาติแล้วทดแทนพ่อแม่มารดาบิดาไม่หมดหรอก
ต่อ วัดบางพลีใหญ่กลางด้วยนะครับถือว่า
มี ความ กตัญญูกับเราเรารักเขามากแล้วเอากตัญญูกับท่านเป็นส่วนหนึ่ง
ปีนี้ประชาชนมาเยอะจริงๆ แล้วก็
ก็บอกว่าถ้าลูกที่ดีแล้วก็บอกว่า
พ่อบ้านของอำเภอบางพลีบวชเองด้วย
ลูกดีก็เจ้าลูกกตัญญู
แล้วก็ เศรษฐี
ลูกดีก็เจ้าลูกกตัญญู
คหบดีต่างๆมาร่วมในพิธี
การกตัญญูกตัญญูพ่อแม่ผู้มีคุณ
บรรพชาอุปสมบท
อะไรก็ตามถ้าเราเกิดมาแล้วกตัญญูผู้มีคุณท่านบอกว่าที่นี้เคยอยู่ปู่พี่น้องน้องสุดบุญคุณเคยเป็นของกตัญญู
และในวันที่ 3 เมษายนนี้ วัดบางพลีใหญ่กลาง องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่
เพราะนั้นวันนี้ที่เธอหลาย19 รูปเนี่ยมาบวชเนี่ยก็เป็นสุดยอด
ก็จัด พิธีบรรพชาสามเณร อีกประมาณ 60นายหรือ 60 ท่าน
จะรักษาประเพณีแล้วก็เหมือนการ บวชให้ถวายพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระเจ้า
ก็ขอเจริญพรญาติโยม
ประเทศชาติของเราเนี่ยมีพระเจ้ามีผู้
มาร่วมในพิธี ด้วยกันทุกท่าน
คำจูนพุทธศาสนาอย่างรุ่งเรืองถึง
ขอเจริญพร
อาจารย์ครับเห็นว่าพรุ่งนี้จะให้พระใหม่เดินบิณฑบาตนี้กำหนดการยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันนี้ ถึงกับวันนั้น 168 ปียังไม่เป็นพุทธธรรมดา
พรุ่งนี้นะครับพระใหม่
นะ พุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยเรา
19 รูปพร้อมทั้งเจ้าวาดรวม 20 รูปจะออกบิณฑบาต
99%นับถือพุทธศาสนา
วันแรกก็ในซอยลิขิต
พุทธศาสนาสอนให้คนดี
7วันที่ 2ก็ประเสริฐศิลป์วันที่ 3 จตุรมิตรเดินนะครับ
ดีคือกายดีวาจาดีและจิตใจดี และต่อเนื่องไม่เบียดเบียนกัน
ท่านใดจะใส่บาตรก็มาคอยพระใหม่ได้
สอนให้มีความรักและช่วยกันอยู่ในโลกเดียวกัน
เจ้าวาดจะนำไปเองทั้งหมด
ศาสนาใดๆแต่เรื่องพุทธศาสนาสอนเรื่องความสามัคคีความรักความสามัคคี
แล้วเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะนำพระใหม่ ไปกราบพระแก้วมรกตในพระบรมราชวังด้วย
ความรักสามัคคีก็คือความสันติสุขเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาขออนุโมทนาสาธุการด้วยเธอหลายได้สละเวลาการบวช
นะครับ ขอเจริญพร